ไม่มีพี่ไม่มีเขาติดต่อมาไม่เคยติดต่อ เดี๋ยวรอแต่เขามาจริงๆเดี๋ยวรอเขาตรง เอ๊ะ
ขอจองคิวเขาแค่มากินหมูให้เลยนะคะ มึงคิดดูเมื่อคืนกูง่วงขนาดที่ว่ากูนัดหมอนวดกูไม่นวดเลยกูให้น้องที่ดูแลกูไปนวดแทนกูง่วงมาก
อยากกินไปหมดเลยอะ
เอาต้มไหม
อะไรนะ
เอาต้มไหม
อันนี้จะสั่งมามากินด้วยกันหรือว่าจะสั่งจานเดียว มากินด้วยกันไหม
ก็อยากกินตามด้วย
ฮะ
ก็อยากกินด้วยกันด้วย
มันก็สั่ง
เพราะว่ากูกินข้าวกูกะปิเป็นข้าว
พี่ไม่เอานะ
ไม่กินใช่ไหม
อืมพี่พี่
ไอ้ก็ต้มสักอันไหม
ได้อยากกินยำด้วยเอายำไหมยำสั่ง
น้องอยากกินอะโวคาโดปั่น
สั่งอาหารเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอยู่ที่สลาค่ะคนสวยตามมาเลยอยู่สลามาเลย
สวัสดีนะคะ ใคร
อยู่ตรงโค้กพี่แบมพี่หมู
อะโวคาโดปั่นมีไหมคะ
ใคร
มีนะ
จะกินไหม
เอาค่ะ
กิน
กินใช่ปะ เอายำสามไข่ค่ะ
เอา
แล้วก็ ปูผัดเอ้ยไม่ใช่ปูผัดอะไรนะ อันนี้ไหม น้ำนี่คืออยากได้เป็นเป็นซุปบอหรือว่ายังไง แกงคั่วปูเอาปะหรือว่าจะเอาเป็นน้ำอย่างอื่น
ได้เหลือผัดไทย
แกงคั่วปูจะเอาปะ
เอา
ได้
เอาแกงคั่วปูค่ะ
เมื่อกี้เลยกูกินหมด
เอาอะโวคาโดน้ำผึ้งนมสดค่ะแต่แบบหวานน้อย
สุขภาพกับ
ใส่ใส่น้ำผึ้งด้วยใส่ไซรัปด้วย
เรา เขาสั่งกับเราสั่งไง
มีเมนูที่กินง่ายๆไหม
มึงขอยืมโทรศัพท์โทรหามีน่าหน่อยได้ปะ
ได้ มีหน้ามันเอาใบเหลียงผัด
เออใบเลียงผัดไทยอร่อย
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลมีน่าจะกินข้าวกับพี่ไหมเดี๋ยวสั่งข้าวผัดแล้วมากินด้วยกันไหมมันเป็นจานใหญ่อะ เออไม่แต่เป็นข้าวไงหรือว่าจะเอาข้าวสวย มันมีข้าวผัดปลาดุกไข่ครอบกับข้าวผัดมันปูนาละโนดเอาอะไร
นี่ว่าข้าวผัดมันปูนาน่ากินนะ
ปูนาไหม โอเคเอาข้าวผัดมันปูนาละโนดค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
เออนี่ก็จะไลน์นี่จะถามอยู่ว่าจะไลน์ได้ไหม ถามเลยไม่ถามใคร
สวัสดีนะคะน้ำเปล่า
เมื่อเช้า
น้ำเปล่าด้วยค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้ายังไม่ได้ไลน์
เดี๋ยวขอน้ำมะพร้าวหนึ่งลูกนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ถึงวันนี้ไหมอ่ะ
แก
ใบเหลียงผัดไข่
สั่งแล้ว
เลย
ส่วนออเดอร์นะคะ มีอะโวคาโดปั่นน้ำผึ้งนมสดไม่ใส่ไซรัปนะคะยำสามไข่หนึ่งค่ะ ข้าวคั่วเป็ดหนึ่ง
ค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่หนึ่งค่ะ แกงคั่วปูหนึ่งข้าวผัดมันปูนา น้ำเปล่าสองขวดนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าว
หิว
หิวใช่
หิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ กำลังสั่งเลย ทุกคนกินข้าวกันยัง สวัสดีนะคะทุกคน
ส่งไงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กินที่ร้านสว่าใช่ค่ะพี่หมิงพี่หมิงกินข้าวยัง วันนี้เพิ่งซ้อมเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งตัวจะไปอาบน้ำก่อนหนึ่งรอบนะครับ กินด้วยได้ไหม กินได้เลยพี่ขวัญกินข้าวยัง กินข้าวกับอะไร
ทุกคนกินข้าววันนี้
อันนี้ข้าวมื้อแรกเลยนะนี่
ใช่หิวมากตื่นเช้ามาคือ
แล้วคือเสียงเสียงแต่ละคนตื่นมาคือเสียงหายกันหมดเลยอะ
เสียงไม่มีเลยอ่ะเสียงไม่มีเลยจริงๆใส่ไมค์ได้ไหม
กินข้าวด้วยกันไหมกินข้าวด้วยกันไหม
หนูไม่มีเสียงเลยอ่ะทุกคน
กินข้าว กินข้าว
กินกันสี่คนค่ะ
กินข้าว
เริ่มแต่งตัวบ่ายโมง
กินข้าวละบอ
ไป
กล้องเสียจริงๆทุกคนค่ะฟิล์มแตก
แสบนิดหน่อยอ่ะพี่หมิงแต่ดีขึ้น
ต้องถอดฟิล์มออกอ่ะตอนเนี้ยแต่ว่าทนกันก่อนนะ
มีแกงส้มไหมแกงส้มยังไม่ได้กินเลยกินไปวันนั้นอร่อยมากเลยแต่ว่ามันเป็นข้าวเช้าอ่ะพี่ขวัญหนูกลัวแสบท้องอ่ะ
ทนกันไปก่อนนะ ไม่อยากถอดหน้าจออ่ะ
แต่แกงส้มก็อร่อยเนาะเฮ้ยแกงส้มก็ยังอร่อยอ่ะก็อยากกินว่ะ
พอแล้ว
แต่มันเยอะมากแล้วอ่ะมันเยอะแล้วอ่ะพี่ขวัญไว้มากินกับหนูได้ไหมวันที่สิบเจ็ด
มาแล้วมาแล้วเมื่อเช้า
มากินด้วยกัน
เลยไม่ได้มาไลฟ์เลย
มาแล้วชุดว่ายน้ำ
โอ้ยวันนี้วันเกิดมีเหรอมีกิฟ
ชุดว่ายน้ำวันที่สิบหกชุดว่ายน้ำสิบหกค่ะเอาใกล้ๆดีกว่า
มีกิฟ Happy birthday to you
เอาใกล้ๆดีกว่าแล้วไม่มีเสียง
Happy birthday to you
มาไลฟ์รับประทานอาหารก่อน
เอาใกล้ๆดีกว่าแล้วไม่มีเสียง
Happy birthday to you
ไม่ได้กินอะไรเลย
สวัสดีครับโยโย่
Happy birthday Happy birthday
สวัสดีทุกคนเลยหนูไม่มีเสียงเลยค่ะต้องใช้ไมค์
Happy birthday to you
ไอวันนี้เป็นวันที่เสียงแบบแย่ที่สุดในชีวิตแล้ว
มี Happy birthday นะคะ
นะคะ
ขอให้มีมีความสุข
moment เมื่อวานดี
เมื่อเช้า
มากๆ
มาก
รีบไม่ได้มาไลฟ์คิดถึงกัน
ขอให้มีอยู่กับหนูไป
สี่โมง
เปล่า
นานๆนะขอให้มีน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะชุดว่ายน้ำ เวลารอบสำคัญนะหนูขึ้นหมดเลย
รักมีนะ
แน่นร้อยมากประมาณหนึ่ง
ขอบคุณที่ support หนูขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะมี
ต้องทำแบบเขา เขายิงแต่
ได้ได้สิบเจ็ดให้แบมเลี้ยงได้เลยพี่ขวัญเดี๋ยวแบมเลี้ยงเอง เดี๋ยวใครมาหาแบมนะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวแบมเลี้ยง
ประมาณบ่าย
อยากเห็นเลิกขึ้น
แกงส้มร้อยร้อยคนละสองถ้วยไปเลย
คือหนูแบบไม่สบายไงก็เลยแบบเสียงไม่มีเลยเวทีใหญ่ทุกอย่าง
มีอยากได้อะไรไหม
อย่าง โอเคแบบเดินง่าย
มาแล้วมาแล้ว
ส่งกำลังใจนะ
แต่หนูมีความรักดีๆให้มีนะ
ให้กินหน่อย
สวยมาแล้ว
ให้กินหน่อยเย็นนี้ก็เริ่มระบายท้องแล้วขอกินมื้อนี้ให้สะใจก่อน
วันนี้ให้เป็นวันที่ ขอบคุณนะคะที่ เวลายี่สิบ
วันนั้นสั่งอะไรไปบ้างนะอู้สั่งไปเยอะเลย อร่อยทุกอย่างเลย แกงส้ม แกงส้มไข่ปลา
ตลอดเลย
กินน้ำอุ่นเสียงน่าจะ
ริวกิวยำไข่ปลาทะเล
ฉันดูทุกวัน
เสียงน่าจะห
แกงชับเอ้ยแกงป
แบบ
จริงพอูเขาไม่อยู่เหมือนกันหนู
เออเลิศ
ผัดปลาหมึกหวาน
ตกงาน
อุ้ยอยากกินผักหมึกหวานอ่ะ
มันหวานเกิน
มันหวานเกินจริง
ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
ไม่มีมันหวานแบบหวานมากเลย
อ๋อเขาไง
ไม่แนะนำ หวานคือตัดขาเลยอะ
ก็มันคือหมึกหวาน
ชุดประจำชาติชุดประจำชาติโอ้ยยี่สิบนี่
ขอเมซอนหน้าโรงแรม
ค่ะ
เสียใจป้า
ได้
พี่
เสียใจ
เลยพี่
หน้าขาวเลยอ่ะพี่
ดีเสียใจ
โน้ต
หน้าขาวไปนอนพัก
ที่เขาไม่อยู่
สวยจังขอบคุณค่ะคิดถึงไปบอก
พี่ทัน
คิดถึงเหมือนกัน
วันนี้จะปักตะกร้ากี่โมง
สวัสดีนะคะทุกคน
จริงๆ
พี่หน้าอยู่ข้างนี้แหละทุกคน
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนแต่งหน้าน่าจะปัก
พี่หน้าคนเท่
เดี๋ยวแนนตอนแต่งหน้าน่าจะปัก
วันนี้ไม่เท่
วันนี้ใครมารอบชาติพันธุ์บ้างคะคือ
วันนี้ขอคนดูหนึ่งพันนะเรา
วันนี้มีใครมาดูไหมสวัสดีหนึ่งพันคนนะ
ตอนเนี้ย
วันนี้
กังวล
คะพี่ด้อม
ปักตะกร้า
นิดนึง
ด้วยนะ
รอบชุดชาติพันธุ์
เพราะว่าชุดใหญ่มาก
ตาเขาด้อมด้วยนะคะทุกคนโอ๊ยกล้องไม่ไหวแล้วอะ
น่าสนใจมากสร้างเรื่องสักหนึ่ง
โซแบมตัวจริงคือออร่ามากขอบคุณนะคะ
สู้ชีวิต สวยมากขอบคุณนะคะ
อุ้ยอยากกินแกงส้มมานะ
เออสั่งแกงส้มไหม
แต่ไม่เป็นไร มันเยอะมากแล้วนะตอนนี้
อยากกินอ่ะ
ถ้าเพื่อนอยากกินก็กินได้
มันเยอะมากเลยอะ
อยากกินแกงส้ม
เอาเอาเอามาก่อนถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราหิวเว้ย
นะให้
เราแค่หิวอุ้ยขอบคุณค่ะ
ดูเป็นคนสวยค่ะ พี่คนสวยพี่ปาสวัสดีค่ะกินไหม
ทุกคน
แม่เอาคิดถึงอีก
ไลฟ์กี่โมงคะ
หนูอยู่ร้าน
แล้ว
ตอนบ่ายโมง
อาหารอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้แม่รีบมาหาหนูเร็ว
ร้านอาหารแต่ว่าเพื่อนสั่งอาหารมา
ปากิ๊กสวัสดีครับ
วันนี้จะโชว์ที่โรงแรม
เยอะแล้ว
กินข้าวกับข้าวคลุกกะปิ
ซิกเนเจอร์นะคะซิกเนเจอร์หาดใหญ่
แล้วก็เพื่อนๆสั่งลองมาเยอะเลย
ชอบแกงส้มสงขลา
มีคนอยากกินแต่ไม่กล้ากินคนเดียว
มาก คิดถึงคนเมื่อคืนค่ะวิ
คิดถึงเหมือนกัน
ให้คิดถึงกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอบ่อยๆเราจะไม่คิดถึงแย่เลยทีนี้
อยู่กับโซเบ
ใช่แล้วนี่เป็นคนสั่งกับข้าวเยอะอ่ะแล้วรู้ป่ะว่ารอบนั้นอะที่สั่งมา
บ้าง
กินคนเดียวค่ะไม่มีใครกินเลยค่ะ
จะซื้อร้านอื่นทำไมถูกไหมคะพี่ปิ่มเพราะว่า
น้อยมาก
เอ็ม จี ไอ ของเรานี่หก
อยู่
พี่แบ
พัน
กับฉันสิ
มรักนะรักเหมือนกัน
อยู่กับฉันสิ
สวัสดีนางฟ้าไว้สวัสดีค่ะ
ให้แบมทานเยอะๆให้แบมกินเยอะๆวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแบมจะเป็นลมเป็นแรง
ไม่ใช่คนเมื่อคืนค่ะคนเมื่อคืนนอนอยู่ตื่นสายมาก วันนี้จะไม่ได้ตื่นเลยด้วยซ้ำ
ว้ายบอสบอสสวัสดีค่ะ
คนสวยสวัสดี
ป้ามาแล้ว
บอสตำรวจลงแล้วค่ะกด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 ไม่ไม่มีสินค้าอะไรเลย
มีอะไรให้กินเล่นๆก่อนไหมตอนเนี้ย
บอสจ๋า
คือหิวแบบไม่ไหวแล้วอะพี่อะ
ทุกคนเอาอะไรดีมีสินค้าปะ อ่าออร่าริส
กล้องสู้ชีวิตใช่หนูต้องถอด หนูต้องแกะฟิล์ม
ออร่ามันจ้ามันจ้าอย่ามาช้าจริงช้าไอ้บ้าไอ้บ้า
ค่ะ
ออร่าออร่าเข้าตานะคะกดได้เลยออร่าริสนะคะ
ไม่มีของ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวปอตะกร้าให้
รอเชียร์นะ
ไม่เอาสินค้ามาเลยอ่ะ
วันนี้เสียงหนูไม่มีเลย
ว้ายบอสสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เอาสินค้ามาเลยค่ะ
นี่เอาไปเลยนะคะ cushion ตัวนี้นะคะมีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทสามารถกดได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหล
เร็วทุกคนค่ะ
ฮัลโหลเหรอ
กดได้เลยจิ้มใจจบบอสทานข้าวหรือยังคะ
ว้ายบอสมา บอสมา
ว้ายบอสไปนู้นแล้ว
มีของอีกไหม
บอสไปนู้นแล้ว
ลำบากเพื่อนมากทุกคนตอนนี้
ว้ายบอส
อุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าหรอ
มาจริงแล้ว
เอาไหมเอาไหมอ่ะเอานี้ไปก่อน
นี่นี่เนี่ยนี่
อ่ะ
ให้ทุกอย่าง
กดตะกร้ากดตะกร้า
อ่ะ
อ่าหนังยางอติภา
หนูเตรียมอยู่แล้วเนี่ยอ่ะแม่
กดตะกร้าหนังยางเร็ว
ไป
เอาหนังยางไปใช้กันมัดผมสวยๆ
แป้งพับออร่าดีค่ะเราสั่งหม่าล่าเอาปักตะกร้าให้หน่อยค่ะมีไหมแอดมินมีไหมคะ ปักตะกร้าเร็ว
ตำรวจลงพื้นที่แล้วนะคะทุกคน
บอสมาแล้วบอสมา บอสมากระเป๋าเอ็ม
เร็วเร็วเร็ว
ช่วยกันกดนะคะ
พีเอ้ยกระเป๋าของอติภาก็มี
มีคนอยากกิน
หนังยางเอาหนังยางอยู่ไหนล่ะ
ไปมาถูกเลยค่ะ
มีคนอยากกินหม่าล่าเลย
อ่ะ เออมันต้องถอด
เดี๋ยวหนูเอาหม่าล่าให้กิน
ทุกคนอย่าเพิ่งบูลลี่กล้องหนูนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องถอด
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เอาฟิล์มใหม่ได้ไหมอะใครก็ได้ใครติดฟิล์มเป็นมาติดฟิล์มให้หนูที่โรงแรมหน่อยได้ไหมคะ
ขอด้วยได้ไหม
วันนี้
ดูหน้าจอสวัสดีค่ะ
กล้อง
วันนี้ชุดใหญ่มากอยากให้มาดูกับตาเนื้อ
บอสไปหรือยังอะ บอสมา กดตะกร้ากด
เอซีจากอุดรสวัสดีค่ะ
ของกินกดตะกร้ากดตะกร้าฟิล์มใหม่ใกล้ฉัน
ทุกคนฝากกดตะกร้าด้วยนะคะหม่าล่าหม่าล่าหม่าล่า
โอ้ยสวัสดีค่ะแม่พี่มิวคะ
ใครขับฟิล์ม สวัสดีค่ะ
แม่เอา
ใครใครติดฟิล์มได้มาติดฟิล์มหนูหน่อยได้ไหมทุกคนฟิล์มหนูไม่ไหวแล้ว
ว้าย
แม่
สิบสี่ สิบสี่ Pro ค่ะ
แม่ชอบมาก
สิบสี่ Pro ค่ะทุกคนค่ะ ใครติดฟิล์มได้มาติดให้น้องหน่อย ฟิล์มไม่ได้แล้ว หน้าจอไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวน้องไปออกไปถ่ายรูปตัวอ่ะ
แม่ชอบแม่แม่ชอบกับนาด้วยเจ้าเจ้า ด้วยกับเจ้า
ปักน้ำพริกก่อน
ทุกคนเลยอร่อยอร่อยเลย หม่าล่ามาแล้วนะคะแอดมินมีไหม
ตัวแก่ไป
ฝากทุกคนกดแป้งออร่าลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะปักอันนี้ให้
แก่ไปขยับน้ำไป ปักก่อน
อ่ะทุกคน
ของกินอยู่ไหนของกิน
ป๊อปคอร์นเลย
ว้ายของกินหมดเวอร์ ทุกคน
อร่อย
เหมือนต้องใช้กล้องติดตลอดเวลาเอฟเฟกต์แสงสะท้อน
อร่อยอร่อยหมายถึงยาอมอร่อย
ฟิลใส่ฟิลเตอร์หมอกทุกคนหนูขอร้องใครที่สามารถซื้อฟิล์มแล้วติดให้หนูได้หนูขอ
มีโกด จ้าป๊าป๊า ป๊าป๊าจ๋า
รวยขอซื้อฟิล์มติดให้หนูก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตอนนี้ก่อน
ค่ะทุกคนกด แป้งค่ะแป้งออร่าลิปค่ะพกได้ตลอดเวลาป้าป๊าป๊ามา
ถ้าถามว่าเอาสิบหกหรือฟิล์มเอาสิบหก
ป๊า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 ทำอะไรกินข้าว
แต่ว่าเอาตอนนี้ เอาวันนี้ก่อน เพราะว่า
ป๊าป๊าทำอะไรคะกินข้าวยัง
มันไม่ได้แล้ว ตอนเนี้ย ตัวจริงกลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะ
แม่เขาเข้ามานั่งในอันเดียวกัน พี่ชิมมาแถวก็ได้นะคะ
ลอกออกเลยเหรอหนูกลัว
ว้ายปากีฟสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วถ้าลอกออกแล้วมันไม่หายอ่ะ
น่ารักมากเลยน่ารักมากมากเลย
ต้องสิบหกปะ
ป๊าป๊าไปแล้วเหรอป๊าป๊าไปแล้วเหรอ
โคตรจะสู้ชีวิตอะทุกคน เดี๋ยวหาให้พี่ซี่ขอบคุณนะคะ
กดกดกดค่ะกดตะกร้ากัน
ฟิล์มแบบ private ใช่ใช่หนูใช้ฟิล์มแบบ
ว้าว ประมาณตัวที่สองแล้ว
จะหายไหม
ปากีฟขอบคุณนะคะรัก
อุ้ยลอกแล้วนะ ห้ามตกนะโทรศัพท์
ได้เลย
ทุกคนดูทุกคนดูร่องรอยอารยธรรมดิ
คุณน้ำไม่มีด้วยนะคะ
ทุกคนดู
แม่กร
โทรศัพท์ร่วงบ่อยใช่แต่โทรศัพท์หนูไม่ได้ใส่หนูไม่ได้ใส่เฟหนูไม่ได้ใส่อันเนี้ย
เอาออกก่อนเอาออกก่อนเดี๋ยวมันโดนละเมิดทุกคน
ทุกคนยังไม่ไปยังอยู่ป๊าป๊าป๊ายังจ้ายังคะ
ไม่ได้ใส่เคสพี่ชาลอตมาเหรอ จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชาลอตสวัสดีค่ะ จริงเหรอ
รอเซเว่นอยู่ค่ะอ๋อ
ถ่ายแล้วชิดหน่อย
สวัสดีนะคะ
น่ารักมาก ทุกคนอย่าลืมกดนะคะเอาเสียงหนูไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเพราะหนู
ขอบคุณค่ะ มาแล้ว
ว้ายรีบเข้าด้อมสามกันจะ
แต่หลังจากนี้คือห้ามโทรศัพท์ตกเด็ดขาดเพราะว่าแบบ
จะเข้าด้อมสี่แล้วพี่ตี้จะเข้าด้อมสี่แล้วทุกคนจะไปเป็น
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
พ่อยกแม่ยกพ่อยกแม่ยกในด้อมได้เลยนะคะ
ขอบส้มหน่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกดตะกร้าเลย
สวัสดีค่ะทุกคนรีบเข้าด้อมสามเลย
รอเซเว่นอยู่ค่ะได้
เนี่ยแล้ว
เร็วเร็ว
ค่ะอย่าลืม
ตัวกล้อง
เร็วเร็วเร็ว
กดตะกร้ากัน
มันพลาด
ใกล้เต็มแล
ค่ะขอบคุณยังอ้ยู่
เองแล้วหนูแบบ
ว
เร็ว
ใกล้เต็ม
วัน
ทุก
แล้ว
นี้หนูขอเป็นแป้งออร่าลิปเนี่ยเอส
คนค่ะ กดตะกร้าตอนนี้อยู่ร้านอาหาร
พี เอฟสามสิบห้า
ตะกี้ออกไปถ่ายรูปกับแม่
นะคะอยู่ร้านข้าวหลาม สวาย
พี เอฟสองบวกค่ะ
แม่พี่มิวนะคะน่ารักม
ใช้ได้สำหรับแบบ
ฝากกดตะกร้าให้ก่อนเป็นกำลัง
ากน่ารักมาก
สภาพผิวเลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแป้งที่เขามีผสมผสมของน้ำผึ้งทองคำ
ค่ะ ดูดิ แล้วน้องก็อยู่
อันเนี้ยดี
เข้าด้อมได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งให้
อันเนี้ยดีแล้วยอดขาย
มันดีขึ้นแหละมันไม่ได้เป็นอ่ะเพราะว่าตอนตอนแรก
อุ้ยหน้าจอร้อนนะเนี่ย
กดแล้วหนึ่งออเดอร์พี่แคม
มันพาดกล้องอย่างนี้เลย
อยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน
พี่แคมอยากกินนะพี่แคมคิดถึงพี่แคมจังเลยอ่ะ
เราเลยไหมคะหาให้อุ้ยพี่ซีนพี่ซีนสะดวกไหมคะ
มาสงขลาแล้วไม่มีพี่แคมอ่ะพี่คิดถึงมากเลยนี่
ขอบคุณนะคะพี่ซีนถ้าได้ดีถ้าได้จะดีมากๆเลยเพราะว่าหนูกลัว
พี่คิดถึงมากเลยนะจริง
หนูกลัวมันจะตกอีกแต่ว่าตอนนี้
คือคิดถึงแฟนคลับทุกคนมากๆเลยอ่ะ
พี่ตี้มาถึงยังพี่
มันตกแล้วเพราะตอนนี้มัน
คือแบบ
ตี้ถึงวันไหนนะคะพี่ตี้มาวันไหนนะ
มาสงขลาอยากให้คนสงขลามาหากันเยอะๆนะคะ
โทรศัพท์สู้ชีวิตมาก ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หนูไม่น่า
แต่ว่าคนสงขลา
ทุกคนฝากเข้าด้อมหน่อย
ส่ง
ก็มาหาพี่อ้ำเหมือนกันนะก็คือน่ารักมากอ้อนเก่งจัง
ได้ไหมอ่ะ ด้อมลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย
ใช่ต้องใส่เคสกันกระแทกอะทุกคนค่ะขอตะกร้าหน่อยครับ
<laughs> กลับมากทมค่ะเดี๋ยวไปหานี
ตอนนี้ได้ใส่เคสไห่มไม่ได้ใส่ค่ะเคสอยู่บนห้องหนูถอดออก
เอาพี่ตี้ถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมคะรอบชุดว่ายน้ำ
เฮ้ยขอบคุณนะคะคะแนนเต็ม
หรือ
ทุก
เคย
ใครก็ได้
คนวันนี้คือ
กินไหม
ซื้อ
ตื่นเต้น
แบล็คพิงค์
เคสใส่
มาก
อ๋อ
ให้หนูด้วยได้ไหม
เคยกินค่ะ
พี่ซีนฝากซื้อเคสใส่ได้ไหม
สิบโมงถึงเที่ยงโอ้ย
หนูขอแป้งออตัว
เจอกันนะคะ
ซื้อเคสใส่ด้วยได้ไหมอ่ะ
เพราะว่าอันนี้ใช้ดีได้ใช้ได้
ไหนๆก็ฟิล์มแล้วอ่ะถ้าฟิล์มมาแล้วขอเคสด้วยได้ไหม
หน้ามาของหน้ามาว่ะ หน้ามาของโมจิโต้อุ้ยร้อนมากเลยโทรศัพท์
วันนี้วันนี้เอา
สู้ชีวิตแต่คนดูสู้กลับอันนี้เรื่องจริง
คานาน่ารักขอบคุณนะคะมีออดี้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็แต่งหน้าค่ะเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวแต่ง
พี่หวานคะแนนสวยคริสต์มาสแล้วนี่ไงกำลังกินเลยข้าว
สวยทุกวันขอบคุณนะ
หน้า
เช้าแป้งใช้ดีมากค่ะใช้เบอร์สามจริง
คะอ๋อพี่ซีนขอบคุณนะคะพี่ซีนหนูรบกวนจริงๆนะหนูไม่อยากจะรบกวนเลยแต่ว่ามันไม่ได้แล้วอะ
อันนี้ดีจริง โมจิมาถึงแล้วอร่อยมากเฮ้ยพี่อ้ำจริงโมจิหกสิบเก้าบาท
สิบหกต้องเข้าใช่ เอาฟิล์มกับเคสก่อนตอนนี้เดี๋ยวสิบหกเดี๋ยวเราว่ากัน
spoil ได้ยังไง secret secret
วันนี้ไม่มีเสียงสู้กับใครเลยทุกคน
ซ้อมเสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะ
มามีนะ
มามาขอตะกร้า
วันนี้
มามี
หน่อย
สู้ๆนะ
เอ็นดูหนู
ค่ะ
คะขอบคุณ
แล้วมามีกด
อยู่สงขลา
ค่ะพี่
ออเดอร์กันนะเพราะว่าหนูลูก
อยู่ค่ะตอนนี้
ชุดใหญ่มาก
ลูกค้า
อัน
แต่ว่าแบบ
ติดคอ
ยองอันยอง
เดี๋ยวก็ต้องลองซ้อมเดิน
กดคอลลาเจนแล้วลูกขอบคุณนะ
แล้วใส่แบบจริงจังแล้วก็ซ้อมเดินดู
มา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 กดตะกร้ากดตะกร้า
เมื่อคืนลองไปแล้ว
คอลลาเจนก็ได้ออร่าลิ
มากเห็นไหม
ก็
ชไป
ล่ะเดี๋ยวก่อน
มีข้อผิดพลาดอยู่เบา
ออร่าลิชไป
ของแบรนด์พันทอง
ๆแต่คิดว่า
โมจิ
นะคะอร่อย
เดี๋ยว
ไป
มาก
วันนี้ก็จะต้องแบบ
โกแก่ไปกัมมี่อ
รสชาติเป็นยังไง
อันนี้
โลฮาไปน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกไป
บ้างคะมามีรีวิวหน่อยเร็ว
คิดว่าน่าจะ
ดูเสียเออพี่แคมมีหาย
นางงามไปใครก็ได้
น่าจะเลิศ
ช่วยเลี้ยงน้องกันนะทุกคนใช่
เชื่อไหมว่า ครั้งเนี้ยเป็นการที่เสียหายแบบ
ช่วยหนูด้วย ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่เด้อ
มากที่สุดแล้วในชีวิตเยอะขึ้นไหมคะ
ขอบคุณน
เอ็ก
แล้วไม่เยอะ
ไอสิบแปด
ะ
ขึ้นเลยของหนู
คืออะไรวะ
ขอบคุณนะค
สิบแปด
คือหนูคิดว่าเสียงห
ะ
หรอเราจะได้อีกปีไหนแล้วนี่อีกสองสามปีมะ
นูน่าจะหายตลอดไปเลย
คือแต่แต่ตอนเนี้ย
สองสามปีมะ
ถ้าสมมุติว่า
คือ
เป็นรอบอนาคต
เมื่อคืนที่ท้องเสียไม่ค่ะ
คือ
สิบสี่โปรค่ะ
ไม่
ข้อมูลอะชุดแบมอะไม่ได้เยอะมากทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเข้ารอบต้องอธิบายชุดหนึ่งนาทีเนี่ยตอนนี้เครียดละ
ใช่ค่ะสิบสี่โปรเอาไปกดตะกร้าไป กดตะกร้าไปกดตะกร้า คนเมื่อคืนหายไปแล้วค่ะ
น่าจะจะเป็นการโม้มากกว่า
คนเมื่อคืนไปนอนหลับ sleeping อยู่ตอนนี้
น่าจะเป็น feel โม้มากกว่า
she sleeping อยู่หรือ
เลือกเลโก้ค่ะอ๋อ
she ตื่น
เลโก้เหรอ
Have a nice day oh thank you you too นะคะ
เลโก้เป็นไงบ้าง
วันนี้รอลำพูนเสิร์ฟนะ
ขอกดตะกร้าโมจิให้หน่อยปะปะปะ
วันนี้ไม่ได้พูดนะทุกคน
ขอโมจิสามสิบออเดอร์
วันนี้จะเป็นเป็นการวอยเสียงนะคะ
มามีมามีใครก็ได้เอาอันนี้มาปิดให้หนูหน่อยได้ไหมใครมีร้านโทรศัพท์อยู่ใกล้ร้านโทรศัพท์อันเนี้ยมันแตก
ขอโมจิสามสิบออเดอร์ได้ไหมคะ คิดถึงสุดหล่อวะ เดี๋ยวบอกสุดหล่อให้นะคะแปะส่งไม้ต่อกันอยู่ตอน
เออขอให้วันนี้เลิศไม่มีข้อจำกัดถูกต้องขอบคุณนะค
โทรศัพท์หนูแตกแล้ว
นี้สุดหล่อ
ะ
มามีฟิล์มอ่ะฟิล์มกล้องโทรศัพท์มันแตก
ปืนพร้อมต่อสุดหล่อพร้อมยัง
มันแตกเป็นรูเลยมามีดู
มีแต่คนคิดถึงที่หน้าคนคนกู
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
หนูเพิ่งแกะออกเมื่อ
ขอบคุณนะ
ไม่มีใครคิดถึง
เมื่อกี้
คะขอบคุณนะคะ
น้องหน้าบ้างหรอ
สู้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 
กดตะกร้าก่อนเร็ว กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าขอตะกร้าเร็วทุกคนค่ะโมจิไป
วันนี้เดี๋ยว ทานข้าวเสร็จก็จะไปเตรียมตัว
วันนี้
โมจิขอ
วันนี้มีใคร
ทุก
คนละสองกล่อง
สามารถเอาอันนี้
คนกินข้าวยัง
เอาคนรักจิกดโมจิสองกล่องไปเร็ว
มาแปะให้หนูได้บ้างคะ
แม่สวัสดีค่ะพี่สไปร์สวัสดีนะคะ
ถึงแม่ พี่เวงรักตุ๊ก
ใครเอาโทรศัพท์
ขอบคุณนะคะพี่สไปร์มาไหมอ่ะ
ไหมคะ
น้องน้องฟิล์มแตก
พี่สไปร์ได้มาส่งข่าวไหม
พี่เวงรักตุ๊กไหมคะ
น้องฟิล์มแตกมามี
อันนี้ตัวจริงแล้วใช่ไหมบอสหายบอสหายไปแล้ว
ไปโดนอะไรมาน้องโต
ล้างวันการขอบคุณนะคะ
น้องหน้ามีไว้ให้พี่แบมคนเดียว โอ้ยเผลอกอ
ลำพูนมงแน่ขอบคุณค่ะ
กดตะกร้าพี่หน้าพร้อมเสิร์ฟคนไข้ขอตะกร้าก่อนเร็ว
เจอกันวันพุธว้ายเลิศ มาพร้อมพี่
คิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันนะคะ
พี่ปาร์ตี้เลยไหมคะ พี่จะไปมาพร้อมพี่ปาร์ตี้ไหมอุ้ยพี่เล็กขอบคุณค่ะว้าย
กดตะกร้ากดตะกร้า
อุ้ยน่ารักพี่เล็กขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวแล้วมีอะไรกินบ้างตอนนี้
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ยังไม่ได้รางวัลเลยพี่เล็ก ยังไม่ได้รางวัลเลย เดี๋ยวพี่ไปเจอพี่สปายอ่า ตอนนี้รอพี่หมิงส่ง <laughs> ตอนนี้รอพี่หมิงส่งสิงโตให้อยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ออนเก่งลองออนหน่อย เมื่อวานไปหาตัวจริงสวยมากขอบคุณนะคะพี่กุ๊กกิ๊ก รางวัลรอบวันนี้ไง จะได้มีกำลังใจไง จะเอาเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย พ่อแม่คุณเอ๋ยเยอะๆยกกันให้ใคร ถูกสะกดมนตาเสมาดนใจ
ทุกคนอาแบ่งกันกินก่อนมาพี่ไปเช็คให้
อันนี้นะคะ
ซาลาเปาลูกมาเริ่ม
ลูกใหญ่ยังอะ
มันกินคนเดียว ไม่ได้หรอกอย่างนี้ ทุกคนดูมันใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ กินคนเดียวคืออิ่มไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ติดตอนเพลงนี้อยู่ในหัวหนูก็ติดแล้วเนี่ย
ไว้
จะเอาเธอมาโอ้ยพูดผิด ให้เธอมาเป็น
มามาแม่
แม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย
หั่นไป อ่ะ กินก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เล็ก
ใหญ่เกิน
พี่เล็กน่ารักตลอดเลยอะ รักนะรักนะ รักนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย อร่อยมากเลย
เย้ลูกปั่นมาแล้ว กินโดปั่นกินโดปั่น
ผู้สาวริมเลเวอร์
อร่อยมาก
นี่สาวริมเลเกิน
มาสงขลาไม่มีวันไปทะเลเลยเนาะอ๋อมีวันเดียววันแรกที่ไปทะเล แต่แบบมันไม่มีวัน
เมื่อวานไปดูตัวจริงสวยกว่าในกล้องเยอะมากขอบคุณนะคะ มีแต่คนบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้อง ต้องมาเจอตัวจริงแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
พี่คณากินแล้ว อร่อยมากค่ะเปา
อ
ชอบกินเหมือนืกัน
ม
มันจะมีซาลาเปาเจ้าดังของ ของสงขลา
อันนี้ไม่แบบทอดไม่น่ากินมาก
อ๋อกระเพาะซาลาเปาทอดโกอ้วนอร่อย
มันมีมันมีเห็ดหอมด้วย
ไส้หมูแดงอ่ะอร่อยซาลาเปาทอดโกอ้วน
อยู่กับแก๊งหารสี่ค่ะแต่ปล่อยๆหายไปไม่รู้ตอนนี้
มาทางลูก
หารสี่ที่ไม่มีปล่อยๆ
กระเป๋าเหมาะขนาด
จินปั่น
พี่ได้อยากกิน
อยากกินอยากกิน
กระเป๋าเหมาะเกิด
กินจินปั่น
อร่อยมากจริง นี่สินค้าอยู่นี่ค่ะ สินค้าอยู่นี่ไม่น่าอยู่ตะกร้าไหนไม่น่าอยู่ทุกตะกร้าเลยค่ะลองกดดูจะได้เจอ
นอนนอนเราพี่แบบนะยังกำลังนอนนอนเหมือนกัน
ลองกดดูเดี๋ยวเจอเลย หน้างานกินคนเป็นอาหารมากสวยประหารวะนี่ล่ะถูกต้อง
โดนตกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณน้องขนมสำหรับ
ว้า ว
น้องหมีด้วยนะคะ
โซพี่เจ้าคุณขอบคุณค่ะ
พี่กลับ ต่างมาจากต่างจังหวัดแล้วรอเจอกันอุ้ยได้เลยค่ะพี่ปาดมามานะมานะ
พี่เจ้าคุณขอบคุณนะคะ ร่อยแรง
มาให้ไวมาให้ไว
จริงหรือเปล่า
มาให้ไวมาให้ไว
ไม่กินหรอกแม่เพง
คิดถึงพี่น่าคิดถึงเหมือนกันค่ะขนมครับเดี๋ยวได้เจอกันแล้วอีกแป๊บเดียว
ปอเปี๊ยะผักก็อยากกิน แค่หิวตอนนี้แค่หิวเลย
กดกดกดตะกร้า
แต่ว่าเขากับข้าวยังไม่มาไง
ลูกค้าขนมไข่เตาถ่านว้ายขนมไข่เตาถ่านหนูอร่อยมากมีแม่ซื้อมาให้หนูกล่องนึงหนูกินไปแล้ว
มังกรขอบคุณมังกรค่ะ ป๊าบ้าฟินิกป๊าบ้าฟินิกมาปุ๊บก็แจกมังกรเลยน่ารักที่สุด
แบ่งเพื่อนแบ่งพี่กินด้วย
ง้อกันก่อนเอา
ที่มัดผมใช่ค่ะนี่ที่มัดผมสงขลาจริงๆ
ไปงอนกันตอนไหนอีกอ่าอันไหนพูดมาก่อนแม่
คนสวยสวัสดีค่ะอยากจีบพี่นาอีกจีบไหมคะ
พูดมาก่อนแม่ว่างอนเรื่องอะไร
จีบน้องนาก่อนได้ไหมตอนนี้ spoil ชุดวันนี้ได้ไหมคะขลัง
แล้วก็ไปงอนกันตอนไหน ไหนลองแม่พูดมาก่อน ง้อกันก่อนคือคืออยู่ๆวันหนึ่งง้อเลยอยู่ๆเจอหน้ากันปุ๊บให้ง้อเลยซึ่งยังไม่รู้ว่าคนที่กูคิดนะ
ขลัง ชุดวันนี้ขลัง มีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวทมนต์เออเมื่อคืนโดนจีบเยอะจริง งงมาก
วันนี้รอบชุดชาติพันธุ์เริ่มหนึ่งทุ่มนะคะตามไลฟ์สดเริ่มหนึ่งทุ่มหน้างานมา standby กันตั้งแต่หกโมงเลย
จีบกันสะบัดละดิ
มาตั้งแต่ห้าโมง
พี่แบมชิม เออซาลาเปาอร่อยมากไส้อร่อยมาก
พี่ทำไม
แค่นี้ก็ต้องมนแล้วเดี๋ยวต้องมนอีกแน่คืนนี้
พี่วีรวันพี่จริง
วันนี้อยู่โรงแรมอย่างเดียวใช่ครับ
หนูสนิทกับไอ้แป้งฟังนะ
อ่ะกดตะกร้าเลยกดตะกร้า
ทุกคนฝากข้าวต้มหน่อย
สี่ หารสี่หนูสนิทหารสี่หนูน้องปอยแล้วสนิทกับไอ้แป้งสนิทกับไอ้โมจิโต้
กดตะกร้ากดตะกร้ากินทาโร่สีอะไรนะคะสีแดงค่ะ
แล้วหน้าไม่คิดจะเป็นสิวกับเขาบ้างเลย
กินอะไรอยู่ร้านซาลสวา
หน้าเป็น
สวา
แล้วก็มี
อยู่ร้านสวาแม่สั่งข้าวอยู่
สิวขึ้นเต็มเลยอย่างเงี้ยเอาอะไรมากิน
อุ้ยโทรศัพท์เข้า
พนาปกติไม่มีเลย
น่าจะทุกคน
จริง อันนี้ขึ้นมาเต็มเลยหน้าผากอ่ะ
ไม่เหรอคะ
แรมกินสวยมากขอบคุณนะคะ
รับโทรศัพท์แม่อามหน่อยนะทุกคนขอรับโทรศัพท์แม่อามหน่อย
ร้อนนิดหน่อยค่ะวันนี้อากาศร้อน
นี่ไอเจมม่าก็ฉีด
ทุกคนฝากเข้าด้อมสองเอ้ยด้อมสามหน่อยได้ไหมคะ
แม่
ด้อมจะเต็มแล้ว
ได้ได้ได้ค่ะได้
วันนี้รอบชุดชาติพันธุ์ค่ะ
แบมชอบดอกไม้มาก
เขาบอกว่ามาถ่ายรูปสี่โมง
เมื่อไหร่สิบเก้าคิดถึงกันแล้วเหรอ
ชาติพันธุ์
ไม่ได้ถ่ายแล้วก็
สั่งจี้มอนชีชีสสวอรอฟสกี้ให้หนูว่า
มีใครมีชุดต้องให้ซ้อมก่อน
ขอบคุณค่ะ นุ้ยขอบคุณนะคะที่ทักหนูมาในบ้านลุงใช่ไหม นุ้ยขอบคุณค่ะหนูขอโทษหนูไม่ได้เข้าไปตอบเลยหนูยุ่งมากช่วงเช้า
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่
ขอบคุณค่ะอยากเห็นของจริงแล้วว่า
ได้ครับ
ที่ส่งมาให้น่ารักมากพี่โซแบมอยู่นี่นี่อ่ะอยู่พี่โซแบมนี่นะคะ
ฮัลโหล
พี่หยกพี่คณะนี่อ่า วันนี้เขากินกันปล่อยๆไม่อยู่
มาแล้ว
อยากกินถั่ว ถั่วกับประกอบอะขอกินได้ไหม เออ ขอบคุณนะ
คือตอนนี้อะไรมาก่อนได้ไหม จริง อร่อย
คือตอนนี้ขอสักอย่าง
แบบนี้มันเก๋ดีอะชอบชอบหลอดแบบขูดเนื้อ
เก๋ คือ
อร่อยอะ
เอาช้อนนี่ เอาช้อนขูด
ขอถามได้ไหม
ทุกคนเก่งมากทุกคนตอบแชทหนูโดยที่หนูไม่ตอบหนูไม่ต้องตอบเลยอะ
ขูดได้ไหม
ชาวอ่อม
พูดได้ไหมเนี่ย
ชาวอ่อมและชาวหลับเก่งมาก
พูดได้หรอพี่
เมื่อกี้ไปรับสายโทรศัพท์มาค่ะน้องเฮ้ยหนูต้องโทรหาพี่จอร์จ
วันนี้ หนูก็เลยตื่นหนู
พูดหรอพี่พี่
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ชุดชาติพันธุ์
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนได้ตื่นเต้น
เหมือนเดิมนะคะ
แต่หนูบอกพี่หยกว่าพี่หยกหนูไม่ไหวหนูอยากนอน หนูบอกหนูขอนอน
ตอนนี้อิ่มน้ำมะพร้าวแล้ว
วันนี้ไปดูหน้างานจริงๆต้องซื้อบัตรเข้าไปอ่ะทุกคนในงานอ่ะ
ขอนอนนะแล้วหนูว่า
แต่ถ้าไม่ได้เข้างานมารอเจอกัน
อุ้ยเริ่มกระตุกแล้วอะแบตจะหมดอะโทรศัพท์ใหม่นะแต่มันร้อนนะทุกคน
ตำรวจลง
เชียงรายน่าจะแพนกลับหลังจากประกวดเสร็จค่ะ
ตำรวจลงแล้วหรอ
มันมึนๆแต่ว่าได้นอนก็คือดี
ใช่คุณ
ตำรวจลงแล้วหรอ กดตะกร้าแล้วทุกคน
อ่ะโอเค
กดตะกร้า
คุณครูมาซ้อม blocking
คุณจักริดว่างไหมคะ
สิบโมง
ว่าไฟไหม้
วันนี้เป็นรอบชุดชาติพันธุ์ค่ะ
ไฟไหม้ค่ะวันนี้คุณจักริดถูกแต่ง
ตอนนี้ฟอร์มเพิ่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าเลยค่ะไม่ได้ทำอะไรแล้ว
มาถึงบ่ายสาม
ตอนเช้าถ่ายสปอนเซอร์ไปนะคะวุ่นวาวุ่นมากเพราะว่าเวลามันเร่งรัดนะคะ
กินยาหนูร้อนไงหนูกินข้าวจริงๆจะสั่งมะพร้าวแต่ว่า
ไปเป็นงานฝากกรีดดังให้น้องหน่อยนะใช่ฝากกรีดให้น้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ ดู เอฟ ซี คนอื่นก็ได้ฝากกรีดหนูเลยนะ
เดี๋ยวส่งไปบอกนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปบอก
ขนมไข่เตาถ่านนี้เอาไปให้ลูกตอนไหนได้คะ มีเอามา
มีรูปชุดนะคะ
เอามาให้ตอน
มือชีพชอบกิน ชอบกินมะพร้าวอ่ะ
อาจจะเป็นช่วงงานเลยอ่ะมีช่วงเลิกงานเลยอะค่ะมามีค่ะเพราะว่าถ้าก่อนหน้านั้นหนูไม่แน่ใจว่าหนูจะลงมาหามามีได้ไหม
จริงๆเราให้ลงทะเบียนประมาณ
พี่ค่ะหนูขอโค้กซีโร่หนึ่งกระป๋อง น้ำแข็งด้วยค่ะ
ไม่น่าจะเลิกกินโค้ก
แม่กินข้าวยังไม่เกินสี่โมงประมาณสี่โมงต้องเสร็จ
จีบได้ค่ะแต่ติดมาอีกเรื่องใช่ถูกต้องลองจีบดูก่อนสิ
อืมอ๋อค่ะ
ลองจีบดูก่อนสิ
แม่ไหวไหมแม่ทันไหมแม่แม่นุรอแป๊บนึงไม่ใช่แม่นุแม่เบนรอแป๊บนึงนะ
เวลาเร่งรัดตื่นสายถูกไม่คือมันเร่งจริงๆคือเราอะก็ลงไปทันเวลาแต่ว่าพอพอถ่ายงานสปอน
อืม
ทันใช่ไหม
เซอร์เสร็จใช่ไหมคะก็ต้องไปซ้อมต่อซึ่งเวลามันแบบ
เขาบอกว่ายิ่งโตยิ่งสวย
ถ่ายงานสปอนเซอร์เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
สวยนะ
เขาจะบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งสวย
นัดซ้อมสิบโมงซึ่งต้องแบบว่าลงมาไปเปลี่ยนชุดอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบแอบเร่งนิดนึง
อันนี้ยังแบบ ยังยังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะเฮ้ยถ้าแตกสาวอ่ะ
โอเค
แต่ทำทุกอย่างทันค่ะแต่มันแค่แบบว่า
อยากคิดเลยตอนโซแบมอายุยี่สิบแปดจะสวยขนาดไหน
หลายอย่าง ไปหาได้ตลอดไหมมาหาได้ตลอดเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันนี้อาจจะ
คนลุก ถ้าโซแบมยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจะสวยขนาดไหนทุกคนคิดดู
อาจจะเป็น
สุดปังสุดปังสุดปัง
อาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาลงมาหาไหมอ่ะแต่ว่า
ขอบคุณนะคะขอโทษที่ต้องไฟ
เดินก่อน
ถ้าถ้าเป็นช่วงเลิกงานเลยอะได้
ไหม้
เดินก่อนเหมือนเดิมเป็นคนแรกเหมือนเดิมแต่งหน้าบ่ายโมงค่ะ
ค่ะ
ใครจะเสร็จไม่เสร็จไม่รู้แต่คณะต้องเสร็จก่อน
เมื่อวานกินพี่หน้าคอแตกเวอร์ขอบคุณนะคะ
สอเสือสอเสืออะไร
อย่าลืม
ขอบคุณค่
เงี้ยอยู่
รักษาคอด้วยนะทุกคน
ะ
จะเสร็จตอนไหนก็ยังได้
อย่าให้เสียงเป็นเหมือนหนูนะตอนนี้
ไม่อยากจะคิดนั่นสิพี่ปฏิ
ฮัลโหลลูกอยากให้มีคนถ่ายไลฟ์น้องจังคนดู
เนาะ ไม่เขาบอกว่าอายุที่เรา
เลยเสียดายมากไม่เป็นไร
อุ้ย
จะสวย
ค่ะ
morning อะไรป่านนี้คะแม่สุวรรณจ๋า
มากที่สุดอะจะเป็นช่วงแบบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
แล้วคณะ
งานเริ่มตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่ม
อะไรเงี้ย
คณะ
ได้สี่ห้าทุ่มได้
ตอนนี้ขนาดเท่าไหร่นะสามสองใช่ไหม
ขอบคุณมังกรจากป๊าป๊าฟินิกซ์ค่ะแม่เว
ดีกว่าอยู่ด้วยกันแล้วเจอกัน
จะพังละ
งจ๋า
ดีกว่าอยู่
<laughs> ตอนนี้เริ่มจะพังละ
แม่เวงงอนอะไรคะ
ฮะ
แม่เวงไหนบอกลูกกันดิ
อีกรอบสิ
ว้าย
ไม่น่าคนเมื่อวานไปนอน
อีกสี่ปีอะโซแบมอะ
ไปนอนแล้ว
ว้าวว้าวว้าวเลยอะน่าจะว้าวว้าวว้าวอะ
อุ้ยข้าวกะปิใคร
ฟิลดารามากอยู่
กินทาโร่แบบเผ็ดไหมหนูกินทาโร่แบบเผ็ดค่ะอาหารแบบ
ถูก
น่าจะโซจึ้งอะโซจึ้งโซใจอะ
เอาวางวางวางนี้ได้ไหม
ทุกคนเดี๋ยวมันจะลงก่อนนะมันแบตจะหมดแล้วอะ มันกระตุกแล้วอะ
ใช่น้องก็จะลงแล้วเหมือนกันน้องก็แบตจะหมด
เจอกันนะ แบตจะหมดแล้วทุกคนเจอกันนะ
ขอกินโค้กให้ดูก่อนหนึ่ง
พี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
ต่อไปอายุปีนี้มาค่ะ
ขอกินโค้กให้ดูก่อนหนึ่งกลุ่ม
เจอกันนะกระตุกแล้วอะเจอกันครับบ๊ายบาย
ความสดใสของโลกนี้คือโค้กซีโร่ ต้องโค้กซีโร่เท่านั้นนะคะ